ดูอ่ะเดี๋ยวดูถ้าแกลงลิงแกมันจะแตะเบรกอ่ะแตะเบรกมันจ่ายเลย
เบรกหลังปัดหลังแซงเนี่ยว่ารถพลังการแต้เบรก
แตะเบรกหมดอะ คือความที่เราคือเรา สัญชาตญาณสั่งอ่ะเบรกอ่ะเบรกกับปัด
นะครับเบรกกองกลางครับ
แม่นว่าเจ้าสะดุ้งเนาะ
ครับ
สะดุ้งกวางหย่ำ
ดูด้วยสังเกตดูแทบจะมันย้ายเบรกอะแก แล้วเกียร์หมด ไหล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 
ยอด
ไอ้จอนมันเคลียร์ทางหน้าวะ
ก่อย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 เนาะ
แต่นั่นไอ้จอนเคลียร์เอาแหมเอาแหมเนี่ย
แล้วลง
ต้องได้ชะลอชะลอลงครับงั้น
เมื่อกี้หันหน้าเนี่ยเนาะ
ไม่ได้ครับ
ครับมันปัดเหวแต่เบรกหมดอ่ะรถตายจะตายหมดอ่ะ เนี่ย
เนี่ย
แกโซ่แล้วก็แกเบรกอ่ะ
สุดยอดเลย
ว้า
นี่ธนาคารไหลลงมาแตะเบรกคนลงหลุมหมดอ่ะ
ว
โอ้ครับอ่ะ
นะ
บังคับบังคับละ
ครับเด้อโอ้ครับมาเด้อ
ครับบอกแกไปได้เลยตอนนี้ลงฮอลง
แล้วครับ ได้ครับ
ตอนนี้เรื่องกราฟอยู่เดียวเดียว พอกล่าวดู
ตอนนี้เริ่มเป็นคาราวานแล้วครับ
รถเป็นเลยนะ
โอ้นี่ครับเยอะ
มีโฟหมดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยซูมมาได้เว้ย
เอโลโฟอ่ะ
จะเหลือโฟ
ใส่ไหลอ๋อ
นั่น
ไหล โอ้กันแน่กันแน่มานะ
ก็ชื่อเนอร์กันโฟเป็นเนี่ย
อันนี้กินเหล้าได้อยู่อาจารย์กินเหล้า
ย้อนเล่านะครับครับ
นี่ตัวนี้แหละ แต่เขาช่วงล่างมันบอก แต่วันนั้นที่ไอ้ที่นอนบ้านหลังเดียว
อย่างของผม
ที่มันใส่ที่คือไททัน มันก็ช่วงล่างของไอ้ไททันหรอกมาช่วงล่างของตัว